มา เช้านี้ เราก็จะมากินข้าว กินข้าวกินข้าว แกงขี้เหล็ก นะครับที่ลงคลิปก่อนหน้าเมื่อสักครู่ครับ คือสุขภาพดีต้องกินแกงขี้เหล็กเน้นผักเยอะๆนะครับ เนี่ย กินผักเยอะๆมีประโยชน์สะเดาเนี่ยใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องไปลวกให้เสียเวลา อืม หอม เขาบอกว่าชาวจีนนี่กินหอมเนี่ยยังกับกิน แอปเปิ้ลยังกับกินฝรั่งว่าอย่างนั้นนะครับ เรากินได้มันไม่ยากอะไร อืม รับเข้าให้ อืม อืม แน่นอนครับ เนี่ย หอมหัวใหญ่ ไม่ใหญ่มากครับหอมหัวเล็กกันเลยหอมแดงกันนะครับผม แต่หัวมันใหญ่ โหม่มเขาให้ ออกดังหินหินเลย ออกดังหินหินครับ แกงขี้เหล็กใส่หนังภาพยนตร์ สะเดาเป็นยานะครับ ใส่เลย เนี่ยผักชี เขาทา กินเยอะๆกินได้หลายครับผัก อืม อืม โล่งจมูก ขึ้นเพดาน ยิ่งกว่าวาซาบิเมืองญี่ปุ่น หอมหัวแดง ใส่ใบหม่อนด้วยนะแกงขี้เหล็ก สมุนไพรดี อืม นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย อืม อืม แซ่บ นี่ลูกโดด อืม ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ